ผมต้องการนักขายที่มีประสบการณ์
ไม่อะ
กูว่าแหละ กูจ้างมาเป็นร้อยแล้ว ใช้การไม่ได้สักตัว
ไม่ว่าง
สามแสน
ไม่สน
ล้านหนึ่ง
เงินซื้อผมไม่ได้อะ
โอเค งั้นกูจะซื้อชุดโกโกวาให้หนึ่งชุด
จะเอากี่ศพล่ะ
โอเค เดียว ชุดโกโกวาหนึ่งชุด กูขอสักสิบกว่าศพแล้วกัน
โอเค ดิว
งานจ้างบ้าบอคอแตกอะไรวะเนี่ย
โคตรอภิมหากาพย์นินจารับงานเพื่อความเป็นอยู่ของครอบครัว
ทอแหลมึงอยากได้ชุดโกโกวา
ด้วยเกียรติของนาคาผมจะทำทุกอย่างให้ลุล่วงภารกิจโดยเร็วที่สุดและต้องรีบไปรับชุดโกโกวาสุดแสนจะน่ารักและมุ้งมิ้ง
อย่าเฮ้ย อย่าเฮ้ย อย่าปล่อยกูไปอย่า มากเอ้ยชีวิตกูต้องมาจบเพราะชุดโกโกวาจริงๆเหรอวะเนี่ย
ชุดนินจามันใส่และคันร่างกายต้องการชุดโกโกวาเอามาใส่ดังนั้นเข้าใจนะยอนตายเพื่อฉันเถอะเพื่อชุดโกโกวา
เฮ้ย เฮ้ย อย่านะ อย่านะ อย่า อย่า ชุดโกโกวากูไม่มีมีแต่ชุดเบสใช้แทนกันได้ปะล่ะเดี๋ยวยืมเจ้าของช่องมาให้
แค่ผมจินตนาการถึงชุดโกโกวาผมก็แทบจะไล่ลำออกมาเลยครับรู้สึกดีทุกครั้งที่คิดถึงมัน
เฮ้ยอย่าอย่า เว้ยเลย อย่านะอย่า แต่กูรู้สึกแย่ทุกครั้งที่เห็นหน้ามึงเดี๋ยวกูก็ฟาดหน้าด้วยดาบธนู
ดังนั้นเพื่อชุดโกโกวาภารกิจผมต้องสำเร็จ
เฮ้ย เฮ้ย ยัดหน้าไปทีนึงเลยเดี๋ยวนะนั่นมันเอาแวนฟาร์มป่าเหรอ
มาแล้วลูกจ๋าเพื่อชุดโกโกวาที่ฉันอยากได้
เฮ้ ยแปลงร่างมาแล้วโว้ยนี่ไง
โกโกวาที่ฉันอยากใส่
นี่ไงโอ้โห
ฉันจึงเปิด ulti เข้าไปกลางดงเฮ้ยไม่มีใครตายตายจะเจ็บดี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 
ท่าไม่ดีแล้วอย่า อย่านะ อย่า กูไปละกูไม่อยู่แล้ว
ได้ฟอชุดโกโกวาของฉัน
กูไม่อยู่แล้ว
ฉันไม่ปล่อยเธอไปหรอกนะยอน
เฮ้ยอย่า
นี่ไง
อย่า
ฟอชุดโกโกวา
เดี๋ยวมึงก็โดน One for All smash เข้าที่หน้า
เนี่ยเฮ้ย
อืมมีใครสนใจไปดูชุด
โกวาที่ห้องเราไหมห้องเราไม่ชุดโกโกวานะจริงเหรอ
เรา เฮ้ย อย่าเฮ้ยเฮ้ยหยอกหยอกเฮ้ย
ชุดโกวา มีจริงเหรอ
เฮ้ย
ใช่
กูก็บอกว่าหยอกไงมันไม่มีชุดโกโกวา
ชุดโกโกวา ชุดโกโกวา
มันไม่มี
ชุดโกโกวาอยู่ไหนมีชุดโกโกวาหรือเปล่ามากังกา
จิบหายแล้วกู ความชิบหายตกมาที่กูแล้วแก
ชุดโกโกวามีไหมอะ
อย่าอย่านะ
ชุดโกโกวา
เอาเวทมนต์กูไปกินเวทมนต์หมาดำเนี่ย
ชุดโกโกวา ชุดโกโกวากูอยู่ไหนวะเดี๋ยวพวกคิจูเบเบคิจูตะละละ
ชุดโกโกวาไม่มีเอาผ้าขาวม้าไปแทนก่อนได้ปะล่ะ
กลับเข้าสู่ภารกิจผมต้องทำภารกิจให้เสร็จลุล่วงเพราะผมเป็นเออ
อะ อย่านะแข็งตัวนี่ไง
เออ
ออกไปอย่า
อะไรวะเมื่อกี้ไม่มีใครเห็นไม่มีใครเห็นไม่มีใครเห็น
เฮ้ย อย่า
เมื่อกี้ไม่มีใครเห็นหรอก
อะ เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นวะ
สามภารกิจภารกิจ
อย่านะ อย่า
หน้าแหกเลยกูเอ้ย
เมื่อกี้คือมึงจะลำใช่ไหมแล้วมึงโดนผลักออกใช่ไหม
ผมต้องรีบจบภารกิจนี้ให้เร็วที่สุดเพื่อกลับบ้านไปเอาชุดโกโกวาที่รอคอยผมอยู่โกโกวาที่สวยงาม
อย่าเข้ามาที่บ้านกูนะ ได้โปรด อย่า มันเข้ามาในพงหญ้าเปียก
ผมต้องการมันระบำโกโกวา
เฮ้ยเวทมนต์หมาดำเวทมนต์หมาดำ
double kill
ไอ้คนพากมันก็ขยันพากหลายตัวละครเหลือเกินลำบากคนฟังต้องมานั่งแยกเสียงปะล่ะ
เย้ และแล้วก็ชนะแบบ easy ถึงเวลาที่ต้องกลับไปเอาชุดโกโกวาชุดโกโกวากูอยู่ไหนผู้ว่าจ้าง
โอเคอยากได้แบบไหนล่ะเดี๋ยวกดสั่งลาซาด้าให้
เย้เย้เย้ต้องการแบบในซีรีส์มีสีทองเข้มแดงสดและที่สำคัญมันต้องร้องได้ด้วยมันต้องร้องเพลงได้ด้วยชุดโกโกวาคิมิซึมิดา
นี่กูจ้างไอ้ปัญญาอ่อนนี่มาทำงานให้กูจริงเหรอ